เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับศึกฟุตบอลวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับมีมาฝาก2คู่ครับและในค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าสำหรับในทางด้านของนาโปลีสวยงามตามท้องเรื่องครับพี่ๆครับให้ไปที่นาโปลีมาตามนัดครับสำหรับวันนี้เราจะไปอยู่กันที่คู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนแล้วกันครับต้องบอกได้เลยว่าวันนี้เจอกับเลสเตอร์นะครับแมนยูเนี่ยนะครับต้องบอกว่าบอลเปลี่ยนโค้ชด้วยครับหลังจากปลดในทางด้านของเอริกเทนฮากเนี่ยใช้ในทางด้านของรุดฟานิสเตอร์ลอยนะครับมาคุมทัพแทนก่อนที่จะไปศึกฟุตบอลวันนี้ต้องบอกว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาในโกดังฟุตบอลเราบวกกันเราจังหนับกันเต็มกระบุงกันไปครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครจะไปยังโกดังฟุตบอล @PK95 หรือไม่ก็สแกน QR Code ไปหากันได้ในโกดังฟุตบอลครับสำหรับวันนี้เวลา 02:45 น.ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ผลงานในการเคยเจอกันมาถ้านับย้อนกลับไปวันที่2เดือน9ปี 2022 เลสเตอร์แพ้กับแมนยู1-0 มาวันที่19เดือน2ปี 2023 เกมล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเลสเตอร์3-0 นี่คือผลงานในการเคยเจอกันมาครับ5นัดหลังสุดครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลุดเสมอไป3เกมชนะ1เกมเกมล่าสุดหลุดแพ้กับในทางด้านของเวสต์แฮมส่วนเลสเตอร์ครับ5นัดหลังสุดทุกรายการชนะมา2แพ้ไป2และก็เสมอไป1เกมล่าสุดครับเลสเตอร์เสมอกับฟอเรสต์ แพ้ให้กับฟอเรสต์3-1นี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปเกมเนี่ยครับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยคำเดียวเท่านั้นครับรุดฟานิสเตอร์ลอยคุมทัพวันนี้จะจัดทัพอย่างไรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปพ่ายในทางด้านของเวสต์แฮม2-1 นั่นมีผลทำทีให้ทางด้านของบอร์ดบริหารประธานสโมสรปรึกษาหารือกันและปลดในทางด้านของเอริกเทนฮากแบบที่ไม่มีข่าวสารมาก่อนครับไม่มีวี่แววมาก่อนครับสุดท้ายเอริกเทนฮากโดนปลดครับและต้องบอกได้เลยเทนฮากก็ต้องรับสภาพนั้นไปเพราะว่าเกมรุกมันห่วยแตกครับที่ไร้ศักยภาพจริงๆบอลเนี่ยดาโร่หลุดไปยกบอลข้ามประตูแต่สุดท้ายแม่งตะบันประตูไม่ได้ครับนะฮะบอลข้ามคานออกไปเพียงแค่แปะบอลเข้ามันก็เข้าแล้วครับถ้าตรงกรอบนะฮะก็น่าเสียดายนั่นคงจะเป็นในทางด้านของจังหวะฟุตบอลหรือไม่ครับแต่ก็น่าเสียดายครับสำหรับเลสเตอร์ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับพวกเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ในรูปเกมของ 4-3-3 ครับและเชื่อว่าเกมนี้มาเพื่อบู๊แน่นอนครับเลสเตอร์ต้องการได้รับชัยชนะครับแต่แมนยูก็ไม่ยอมเช่นกันผมคิดว่านักเตะแมนยูคงคุยกันละนะครับแมตช์นี้เนี่ยน่าจะมีอะไรที่ ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออยู่ในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันหนีไม่ออกเด็กผีทั้งใจครับคู่ที่2ครับเราไปกันต่อที่ไบรตันครับเจอกับในทางด้านของลิเวอร์พูลคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาเนี่ยนะครับเกมล่าสุดเลยนี่ครับลิเวอร์พูลเนี่ยครับชนะไบรตัน2-1ครับและผลงาน5นัดหลังสุดทุกรายการสำหรับไบรตันชนะมา2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1ครับเกมที่แพ้กับในทางด้านของเชลซี4-2ครับสำหรับลิเวอร์พูลหลุดเสมอกับอาร์เซนอลเกมล่าสุด2-2นอกนั้นชนะหมดครับนะฮะ4นัดชนะหมดทุกรายการชนะไลป์ซิกชนะในทางด้านของเชลซีคริสตัลพาเลซโบโลญญานะครับนี่คือทีมเยือนอย่างเช่นลิเวอร์พูลวันนี้จะอยู่ในรูปเกมของ 4-2-3-1 ครับส่วนไบรตันก็ 4-2-3-1 เช่นกันแลกกันครับเกมในแดนกลางใครเร็วฝ่าเอาไปสำหรับคู่นี้ผมเชื่อว่าแดนหน้าจบสกอร์ได้ทั้ง2ทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเกมรุกลิเวอร์พูลนะฮะด้วยการคุมทัพในทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตเชื่อว่าเขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ครับเพราะฉะนั้นยึดใจไปที่ลิเวอร์พูล2ตัววันนี้ครับชูใจครับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ไปที่ลิเวอร์พูลครับส่วนพี่ๆท่านใดอยากเข้าไปอยู่ในโกดังฟุตบอลกับผม @PK95 หรือไม่ก็สแกน QR Code เข้ามายินดีต้อนรับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ